ครับ สวัสดีครับ วันนี้ยังไงเอ่ยตอนนี้
ก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะ
ได้ ไซส์ที่แบบพอดีที่เราต้องการ
พอดีตัวใช่ค่ะ
เป็นไซส์ สองร้อยสามสิบ กับ สองร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ ก็สามารถจะตอบโจทย์เราได้ คือจริงๆแล้วเป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเนื้อเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไง บวกกับ สองร้อยสามสิบ นี่ก็ประมาณ สามร้อย ซีซี ก็เทียบกับตัวก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ
ประมาณคัพบีเต็มๆนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเราเป็นแดนเซอร์
เป็นเป็นแบบใช่ค่ะ
อาชีพ เพราะฉะนั้นการใส่ใหญ่จนเกินตัวมันก็จะแบบเทอะทะเนาะ
ลำบากเวลาเต้นด้วยค่ะเพราะว่าเวลาเรา
เออ
movement มันน่าจะมีอาการหนักหน่วงถ้าเราใส่ใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือโจทย์แรกเลยที่แบบ
อืม อืม ขึ้นมาก็
ตัดสินใจมาทำ
ก็เลย อ่า ประจบที่ไซส์ที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถูกไหม อา
จริงๆมันมีอีกไซส์หนึ่ง
ที่มันเล็กกว่า
ใช่
อีก <chuckles> แต่ว่า
แต่มันจะมันจะเล็กไปหรือเปล่าทำทั้งทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล็กไปเออเป็นแบบนางแบบไป นางแบบเสื้อผ้านี่บางทีคับบีไปเลยอะ
ใช่ค่ะ
คับบีแบบ
อืม
สองร้อย หรือว่าต่ำกว่า สองร้อย ก็มีนะ ที่ ที่ทำที่เนี่ย ก็คือเรียกว่าเป็นไซส์มินินั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำสำหรับทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไซส์คับบีเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่า สองร้อย ต้นๆ อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลย
ค่ะ
เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่แต่คนที่เป็นแดนเซอร์อย่างเดียวนะ แต่ว่าสาวๆสมัยนี้เป็นแบบ active อะ บางคนเขาแบบเล่นกีฬาไป
ค่ะ
เอ่อยิมอย่างงี้นะครับ ต่อยมวยก็มีเนาะ หรือว่าพวกออกกำลังที่กลางแจ้งอย่างเงี้ย ดำน้ำไปเล่นปีนเขาอย่างเงี้ย อ้อ
อืม
คน active เดี๋ยวนี้เยอะขึ้น แล้วเขาก็ไม่อยากใส่ใหญ่กัน
ค่ะ
สมัยก่อนบอก สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะ แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่แหละ สองร้อย กว่าๆนี่กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มี feedback จากเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็มันจะมีจากเพื่อนที่ทำหน้าอกแล้วกับเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำหน้าอก
ครับ อืม
เพื่อนเพื่อนที่ทำหน้าอกแล้วทุกคนแต่ก่อนอย่างที่คุณหมอบอกคือเพื่อนจะใส่ใหญ่กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเพื่อนเห็นหน้าอกเราเพื่อนก็แบบเอออยากแก้อะไรอย่างนี้เขาเห็นแล้วเขาก็คือบอกว่าเนี่ยมันคือไซส์ที่ถูกต้องแต่ตอนแรกเราก็แบบเปรียบเทียบนิดนึงว่าเราจะเล็กไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าดีแล้วที่เราตัดสินใจทำไซส์นี้เพราะว่าเพื่อนทุกคนตอนนี้
อยากลดอยากลด
อยากลดไซส์
ใครทำ สามร้อย มาเดี๋ยวนี้อยากจะลดเหลือ สองร้อยต้นๆแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่ามันเสียเงินซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเพื่อนที่ไม่ได้ทำก็บอกว่าเหมือนนมนี้แบบเกิด <chuckles>
เกิดมามีเลย <chuckles>
เกิดมาพร้อมกัน เกิดมาพร้อมกันเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่านมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเพื่อนเห็นแล้วบอกสวยแล้วเมื่อเมื่อวันเมื่อวานเพิ่งแอบลง story ใน Instagram เป็นแบบ
อืม
close friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนทุกคนก็คือทักมาว่าสวยสวยมากน่ารักมากสวยมากสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบ จากที่เรานอยมันกลายเป็นแบบเออ ถูกแล้ว
เพราะว่าเรากลัวตอนแรกก็กลัวแล้วเห็นมันเล็กไปหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าอืมพอจริงๆก็ไม่ได้เล็กนะเทียบกับตัวบวกกับเนื้อเดิมที่มีอยู่นี่ประมาณว่าคัพบีเต็มๆนี่ก็ก็สวยได้อะสวยได้แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าเราสไตล์เสื้อชุดแบบเนี้ยเป็นแบบว่าคอลึกหรือว่าเป็นสายเดี่ยวหรือว่าเกาะอกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ใส่กันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ไซส์ใหญ่บางทีแบบโอตันเลยอะดูดูอ้วนดูตันนะครับตอนนี้ก็เสื้อสไตล์นี้มาแรงก็ไซส์เท่านี้ก็มาแรงอีกเหมือนกันนะครับก็ตอบโจทย์เรามากแล้วก็ที่
ใช่ค่ะ
Dreamclinicth สองสัปดาห์ยืนยันว่าชุดแบบนี้ใส่ได้แล้วสวยแล้วนะครับไม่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 ได้ ไม่มีบวมไม่มีช้ำนานเพราะมันมีการส่องกล้องใส่สายระบายเทคนิคการยืดเนื้อปรับเนื้อให้ดีเนี่ยมัน
ค่ะ
มันจะหายเร็วนะครับก็ส่วนใหญ่คนที่ทำที่นี่สองสัปดาห์ก็คือใส่ชุดสวยได้แบบเต็มที่เลยนะแต่ว่าการใช้ชีวิตให้ active เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้นะ
อืม
ถ้าจะเต้นหรือว่าออกกำลังให้เต็มที่เนี่ยอาจจะต้องสามเดือนเนาะถึงจะใช้แรงแขนได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยมันยังใช้แรงแขนได้แค่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองใช้แรงมากยังไม่ได้เพราะว่า ข้างนอกเหมือนจะหายนะแต่ข้างในเนี่ยมันยังไม่ติดครับ
อืม
ถ้าเรารีบไปแบบขยับหรือว่าออกกำลังที่แบบเหวี่ยงแขนเยอะเกินเนี่ยมันเคลื่อนได้นมมันบางคนก็พลิกหรือว่ามันผิดตำแหน่งไปได้
ค่ะ
ก็รอก่อนสักสามเดือนค่อยใช้แรงให้เต็มที่ ปกติได้นะครับซึ่งก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มจะทำอะไรได้เป็นปกติแล้วเนาะ
ก็ค่ะแล้วก็เอ่อช่วงอาทิตย์แรกคือ แอบ เศร้านิดนึงที่เต้นไม่ได้
<chuckles>
ก็เลยสองพอสองอาทิตย์แล้วมันทุกอย่างมันลดบวมแล้วก็จริงๆแล้วบินจะบอกว่าบินไม่เจ็บเลยตั้งแต่วันแรก ที่มาทำที่นี่ไม่เจ็บเลยแบบคุยกับแม่อยู่ว่า
อืม อ่า
โชคดีหรือเปล่าไม่รู้แต่แบบมันไม่มันไม่มีอาการเจ็บเลยคือแค่มันตึงจริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนเราโดน เนื้อเรามันแบบเหมือนมันมีอะไรเข้ามา
มัน มันโดนยืดแต่ว่ามันไม่ได้แบบสิบล้อทับแบบว่าหายใจไม่ได้ขยับแล้วน้องนอนติดเตียงนี่
ใช่ ใช่ไม่ ไม่มีอาการอย่างนั้นเลยค่ะหรืออาจจะแข็งแรงด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ยัง อ่าแต่มันจริงคือมันขึ้นกับเทคนิคการทำครับ
ค่ะ
เราไซส์ไซส์เล็กไซส์ที่มันพอดีกับตัวไม่ต้องไม่ใช่ไซส์เล็กแต่ไซส์ที่มันพอดีกับตัวแล้วก็เทคนิคในการในการวางซิลิโคนให้ดีเนี่ยการยืดเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันไม่รัด คือบางบางคนเขาก็ทำไซส์ใหญ่ทำไซส์ไม่ใหญ่นะแต่มันก็เจ็บมันก็ตึงหลายๆที่คือเขาไม่ยืด ไม่ยืดเนื้อไปถึงตรงข้างบนน่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จะทะ หมอที่ไม่ได้ยืดเนื้อมากก็จะนมมันก็ยังหนึ่งคือเจ็บมันจะตึงเพราะว่าเนื้อมันไม่โดนยืดสองคือมันจะเป็นบล็อกมันจะเป็นขอบขึ้นมา
อืม
พอการที่ยืดเนื้อเราไปยืดมาถึงจาก เรียกว่าไหปลาร้าแล้วค่อยๆให้มัน slope ลงมาเนี่ย
ค่ะ
การที่ไปยืดเนื้อตรงนั้นมันจะทำให้เนื้อมันแบบดู slope อะเนินเป็น slope ไม่เป็นบล็อกขึ้นมาเนาะซึ่งของดรีมก็
อืม
เป็นอย่างนั้นเนาะคือมันมันดู slope มันดูแบบมัน
ใช่ค่ะ
มันกลืนไปกับ
นม
ร่างกายเรามันมัน
นมที่เกิดมาพร้อมกัน
มันไม่ได้เป็นบล็อกไม่ได้แบบดูโอเวอร์ล้นเกินตัวเนาะเพราะฉะนั้นการทำไม่ใช่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่อย่างเดียวก็ต้องเลือกเทคนิคด้วยเทคนิคของหมอว่าเออมีการปรับทรงมีการยืดเนื้อมีการล็อกตำแหน่งให้มันดีหรือเปล่าเนาะเพราะอันนี้ก็คือเรียกว่า
ใช่
perfect อะ ได้ตำแหน่งที่แบบตรงกลางนี่ร่องร่องเรียกว่าหนึ่งนิ้วมือพอดี
อืม
คือไม่ใช่ว่านมติดเดี๋ยวนี้บางคนเข้าใจผิดว่านมอืมต้องติดนมต้องชิดติดกันถึงจะเรียกว่าสวยมันไม่ใช่จริงๆแล้วใส่ชุดแบบนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องนมติดแต่ว่าถ้าอยากติดจริงๆอ่ะดันนิดเดียวนะก็ติดแล้วนะครับก็เนี่ยคือทรงที่ดีที่สุดแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวเรา กลับมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตลองไปถ่ายรูปแล้วก็เออรับรองว่าเดี๋ยวจะได้มีรูปหลายๆหลายๆรูปมาอวดกันแน่นอน
ได้ค่ะ แต่งตัวสนุกมาก
นะครับ
อาทิตย์ที่สองนี่หนูเปลี่ยนลองชุดที่บ้านเยอะมากจัดไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะออกไปถ่ายรูปเยอะ
อืม อ่าเดี๋ยวติดติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
신경 써 쉬쉬쉬쉬 내 팔 위에 필 아름다운 대신 더 강한 이름 빌어도 되겠지. 날 이끌어 to victory. I'm a smarter baby. 까지 간파해서 돌파지. Wanna be a winner.